แหลกจุงเลย โอ้โห ไหนอะ อันดับที่65ครับผม โอเค แต่จริงๆเนี่ย ผมควรจะติด top 50นะครับผม ก็คือผมค่าพลังผมควรจะไป 4,000 แล้ว ผมเล่นชนะ 3 ตารวดนะครับผม แต่ค่าพลังบวกน้อยมาก เดี๋ยวให้ 3 เกมรวด 4 เกมรวดเลยเนี่ย 36 48 60 เนี่ยฮะแต้มก็ไม่ตันนะครับผม แต้มผมยังไม่ตันเลยนะ นี่ ขอซับ โอเค จะแบนเป็นอารัมก่อนนะครับ อารัมมาโดนบัฟมานะ ต่อให้เขาจะเล่นตัวอะไรก็ตามแต่ผมจะเล่นarduinนะครับ เพราะผม มาเล่นarduinให้ดูนะ ดูกันว่าจะชนะไหม นี่เม็ด โอ้โห โอ้โห โลตันเยอะขนาดนี้สู้ไงไหวล่ะ อันนี้ตีงานปะเนี่ย ผมจะเดินเฉียงๆไปทางป้าปาครับ นี่ไม่เฉียงแล้วนะครับ อันนี้ใกล้เลย มันฟาร์มบนกว่านี้เปล่าวะ อุ้ยจบล่างครั้งแรกเลยเนี่ย เพิ่งเคยเห็น ช่วยกูด้วย โอ้ชิบหายละ ตายเพื่อแลกกับข้อมูลใช่ไหม โอเค ไม่มีหน้าไปเติมช้าครับผม เราก็จะไปเติมช้าด้วย แต่มีหน้าจะตายนะ นาตาย่ามึงต้องโดนกู ผมโดนนาตาย่าฆ่าใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ ผมรอปิดหลัง อุ้ย สวยแล้วได้มีหน้ามาครับตัวหนึ่งแล้วผมเลยไม่ไป อุ้ย แต่ผมนี่แหละสู้ไม่ได้ โอ้โห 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 เรียบร้อยครับผมโยนอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ผมไม่มีอันติสู้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ต้นเกมก็งี้ นะครับ เดี๋ยวเลทเกมก็อ่อนแล้ว เอาไอ้แทงนี่ไอ้แทงสตีนก่อน เขาเรียกว่าปิด damage นะครับ แหลมที่จก มาโอ้โหเหมือนมันรู้เลยกูอยู่ในนี้
ถูกโจมตี
เอาสวยดิลากกูมาขนาดนี้ลากกูมาขนาดนี้ โดนฟอร์เรนกูนะไอสัตว์ นั่นนั่นนั่นแตกแตกเยอะมาก กูได้ละได้ละอีกคิวหนึ่งจก โอ้โหวิ่งไวพอดี เพราะเพื่อนเอาแล้ว โอ้โหมันตียาวเอาขนาดนี้ นี่ครับเขาเรียกว่าตายงูนะครับจำไว้นะครับน้องๆแต่เขาเรียกว่าค้ำไฟครับผมไม่ให้มันไปเติมนะ นาตยามันตายบ้างยังยัง กูแค้น มันจะมา รักษามันจะมา save score ต่อหน้าผมแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับรอมันมาเติมผมจะซัดเลย เอากด execute ทำไมอ่ะ เอาเลย สวยฮายา แต่แขนสั้นไปหน่อย โอเคครับแต่ก็ยังได้คิวนะครับ เหมือนไบค์จะไม่มีอันติครับไม่ยอมกด ไม่น่าจะมีใครมาลัดได้ครับจังหวะนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห ลิกเตอร์ดีกว่า ลิกเตอร์ไหมอ่ะโอเค ขาป้อม ขาป้อม กูเนี่ยโดนขาป้อม เอาที่เพื่อนกูแทงขนาดนี้แหละ เรียกว่าเดินเข้าไปตายงูนะครับ <laughs> อันติเข้าไปตายงูนะ เมื่อกี้สกอร์เราก็นำอยู่แล้วนะครับผมก็เข้าไปตายงูครับแต่ว่าฟอร์เรนเนี่ยถ้าเป็นแบบฟอร์เรนเนี่ยเขาเรียกว่าแบกทีมนะครับแต่ถ้าแบบผมเมื่อกี้เขาเรียกว่าเข้าไปตายนะครับเข้าไปแจกนะ ไอ้ขี้ไม่ตาย มาดิ ขว้างบอลมาดิ สวย สวยกูทำได้แล้วมันจะตัด นอกจากเราจะถ้าสมมติว่าเราฆ่าคนที่แบบมันไม่เคยตายได้นะครับนอกจากเราจะไม่ให้เราเงินเยอะขึ้นนะครับเราจะตัดกำลังใจเขาได้นะครับ เราจะย่ำมันเกิดไวจังวะน่ะ มันเพิ่งตายไปเมื่อกี้นะ เราจะยากแค้นอ่ะมีแค้นบ้าง มันเพิ่งตายไปเมื่อกี้มันเกิดมาแล้วเหรอวะ เอาระยะอีกทีไป มับโอเคฮิวให้ฟอร์เรนครับผมแล้วเดี๋ยวพาฟอร์เรนเอากลางไหม อ่ะอย่างเงี้ยตีได้เรามีเพื่อนสนับสนุน แต่ไม่ได้แล้วนะครับ แต่น่าจะได้ป้อมอยู่ดีนะครับ เฮ้ยนันตยามาแล้วเว้ย ผมต้องช่วยฟอร์เรนก่อน สวยเฟนิกซ์ซอยเฟนิกซ์ซอย skill สอง skill สองมับมับแตกนะครับ เดี๋ยวเราเฟนิกซ์มาครับเดี๋ยวผมค่อยฮิวให้ ดูครับจริงๆผมว่าฟอร์เรน solo Dark ได้นะครับ มาฮิวให้เฟนิกซ์ก่อน ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้มันลัดไม่ได้ครับเอายกเว้นมันมากับเพื่อนนะโอเคมันมาแบบนี้มันมาแบบนี้มาแบบนี้ก็ สวยครับ โดนครับ เอา ผมได้ Dark เฉยเลยถือว่าคุ้มครับผมเราตายแต่เพื่อนได้ Dark นะครับคุ้มอยู่ พยายามแทงให้เฟนิกซ์มั่นใจครับว่ามีแทงช่วยครับแต่ว่าเราไม่แทงให้หรอกครับดูครับตอนนี้เฟนิกซ์รับ damage เยอะกว่าเราเองนะครับ ดูครับโอ้โหเขาดึงมาแล้วครับเขาดึงผมมาแล้วครับผมก็ใส่สุดครับผมรออะไรครับ carry ไม่ต้องไปกันแล้วนะครับผมนี่เดินเข้ามาตายงูนะครับ ไม่ต้องกลัวนาตยาเข้าไปล้ำเข้าไปล้ำ เออซอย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 ล้ำเลยล้ำเลยสวย ทำดีแล้วโอ้โหดูความเพี้ยวให้จะเตะแล้วครับ เอวโยกนะครับผมนี่เอวหวานมากครับผม โอ้โหซอยครับซอยโอ้โหโดนโอ้โดน มีก่อเกิดครับผมล้ำไหมจังหวะนี้ล้ำไหม ล้ำไหมโอ้โหไม่ล้ำครับ โอ้ยเฮียคิดไม่เข้าไอสัตว์ โอ้ยกูมาต่อเลนครับ อย่าให้มันลัดเออสวย ถ้ามันตีคีบเดี๋ยวกูแทงป้อมเอง เอาจบแล้วครับผม น่าน เห็นไหมครับ เราจบได้ครับผมถ้าทีมแบก RV เป็นเกมที่เน้นทีมแบกนะครับผมไม่ใช่เน้นแบกทีมนะครับ โอเคดูกันว่าเกมนี้ผมได้สกอร์เท่าไหร่นะครับ คะแนนผู้เล่นอะ บวก54มึงบวกอะไรงี้ มึงบวกแค่นี้กูเล่นแทบตายมึง โอ้โห เดี๋ยวกูไม่ติดเม็ดพวกนี้แหละ มึงบวกอะไรแค่นี้เนี่ย ไอสัตว์กูเล่นกูว่ากูก็เล่นดีอยู่นะ บวกให้กูแค่นี้เองเหรอวะ ใครมันเป็นเจ้ามือ ใครแม่งซื้อ GM กูไปไอ้สัตว์ แม่ง ไอ้เหี้ย ผมว่าเม็ดเขียวarduin เนี่ยน่าจะซื้อ GM ผมไปครับ ให้มันบวกน้อยลงจะได้ไม่มีใครแซง ดูดิ โอ้โห โอเคประมาณนี้ครับผมก็ อันนี้ก็ สนุกไหมก็ฝากกดไลค์ครับผม กดไลค์กดติดตามครับ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะครับ กดติดตามอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ผมอยากให้มีเมนต์นะผมอยากอัดเมนต์นะครับแบบ นี่ครับ นี่เป็นไง ชนะสีทอง นี่ บวก 60 กูจะรั่วเลย โอเค ไปแล้วครับ